สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวช่องอ้อนอัจฉราชาแนลนะคะ ค่ะ ชีวิตประจำวันณเวลานี้ <laughs> ณเวลาที่มี3ขา 3ขาแบบไหน 1ขานี่แหละค่ะ ถ้าแต่งจะบาทก่อน สิมาบอกเรื่อง3ขาให้ฟัง ตอนนี้การใช้ชีวิตยุค3ขาค่ะพี่น้อง เพิ่งอาบน้ำแล้วค่ะ 3ขาแบบไหนดี 1ขา 1ขา นี่บ่นับ 2ขา แล้วก็ <laughs> ขาที่3สรุปแล้วว่า3ขา อาบน้ำแล้วค่ะพี่น้อง อาบน้ำแล้วกะสิกินข้าว กินข้าวกินยาสิตัว เขาบอกว่า4อาทิตย์ถึง6อาทิตย์ นี่ค่ะ พี่น้อง ย่างจังไดบัดนี้ สิย่างให้เบิ่ง ย่างให้เบิ่งกัน ค่ะ บ่มีปัญหาค่ะ เพราะมี3ขาค่ะ เฮ็ดให้กับบ่ล้มค่ะ บ่ล้มค่ะพี่น้อง 4ถึง6อาทิตย์พุ่นเด้ สั่นเด้ค่ะ ไปอาบน้ำมาค่ะ ก็ต้องผ่านครัว ผ่านครัวก็เลยหอมจักหน่อย แวะเบิ่งว่ามีหยังในหั้นนอ <laughs> เจ็บตะขาซื่อค่ะ บ่ได้เป็นไข้ บ่ป่วยเลยค่ะ แต่ว่ากระดูกหักซื่อๆค่ะ นี่เนาะค่ะ บัดทีนี้ปัญหามันก็คือว่า ถ้าบันไดมันเป็นพักๆ มันสิขึ้นจั่งใดซั่นเด้ แม่นบ่ เอา หัดตัว ในเมื่อมี3ขาแล้วนะ การใส่ไม้เท้านี่มันลำบากเนาะ เพิ่งเคยใส่เทื่อแรกเนี่ยพี่น้อง โอ้ หัวก็ฮู้เด้ค่ะ ว่าคนใส่ไม้เท้ามันลำบากขนาดใด ฮู้แล้วว่าที่นี่ ว่ามันลำบากขนาดใดเด้ ป๊าด แสดงว่าเพิ่นก็ต้องทรมานมากเลย ในการใส่ไม้เท้าเนาะค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง หัดใส่ เพราะว่าเพิ่นบ่ให้เอาขาข้างนี้ลงพื้นค่ะ เพราะว่ากระดูกมันยังบ่ทันเข้าค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง โอเค นี่คือการหัดใช้3ขานะคะ แล้วพี่น้อง เดี๋ยวอ่อนมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ มันก็ลำบากอีหลีเนาะค่ะ อีหลีเด้ ป๊าด สัมพ่อเล็บโตนศาสตร์ผู้ที่เพิ่นใส่จั่งซี้ให้ เข้าใจแล้วว่าเป็นหยังเพิ่นคือเมื่อยแท้ซั้นเด้ โอเคค่ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย